สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมีสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆมาฝากนะครับ แล้วก็จะแนะนำวิธีการแพ็คใส่ขวดขายแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคำนวณต้นทุนกันว่าถ้าเราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแพ็คขวดขายแบบนี้ต้นทุนเนี่ยขวดหนึ่งเท่าไหร่แล้วเราจะขายขวดละเท่าไหร่นะครับ ไปดูในคลิปนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะละลายน้ำตาลมะพร้าวก่อนนะครับ เราจะผสมน้ำต้มสุกลงไปแล้วก็ขยี้นะครับ เพื่อให้น้ำตาลมะพร้าวละลายนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ละลายพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยนะครับ น้ำผสมน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ผมก็ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่น้ำมะนาวไปเลยนะครับ โอ้โห มีความเยอะ อันนี้เราจะทำเป็นปริมาณเยอะเลยนะครับ ในกรณีทำขายนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นกระเทียมนะครับ ค่อยๆใส่ไปเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะครับ หมดไหมนะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับ ใส่ไปเลย โอ้ มีความเยอะด้วย โหระพานะครับ อันนี้ใส่เพิ่มกลิ่นนะครับ แล้วก็ความสวยงามของสีสันนะครับ เดี๋ยวเราปั่นแค่นี้ก่อน ผักชีใส่ไม่ได้แน่นอนนะครับ ปั่นเลย โอเค ปริมาณเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมเทในส่วนนี้นะครับ ลงอ่างผสมก่อน แล้วเหลืออยู่ส่วนหนึ่งเพื่อจะปั่นกับผักชีนะครับ โอ้ สีสันสวยงาม ผมก็จะเหลือไว้สำหรับปั่นผักชีนิดนึงก่อนนะ เสร็จแล้วผักชีนะครับ เดี๋ยวเราตัดใส่เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ละเอียดดีแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเทลงในส่วนผสมทั้งหมด แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปกรอกใส่ขวดกันนะครับ เดี๋ยวเรามากรอกใส่ขวดกันนะครับ สองร้อยห้าสิบกรัม โดยประมาณ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของน้ำจิ้มซีฟู้ดบรรจุขวดกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูสองแบบ เป็นแบบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่จะทำกินเอง กับแบบพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะนำสูตรนี้ไปทำขายสร้างรายได้นะครับ มาดูแบบแรกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านกันก่อนนะครับ วัตถุดิบที่ใช้จะมีพริกขี้หนูสวนนะครับ ผมใช้ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม สิบสาม บาท ผักชี หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะครับ สิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์โหระพาใช้ ยี่สิบสอง กรัมนะครับ สี่สิบสี่ สตางค์ กระเทียมจีนใช้ขีดหนึ่งนะครับ แปด บาท เกลือป่นใช้ สี่สิบ กรัมครับ สามสิบหก สตางค์ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใช้ สี่ขีด สิบสี่ บาท น้ำมะนาวใช้ สี่ขีด ยี่สิบ กรัมนะครับ สี่สิบสอง บาท น้ำต้มสุก สี่ร้อย กรัมนะครับ ห้าสิบสาม สตางค์ แล้วก็ถ้าทำกินเองนะครับ หาขวด reuse ใส่ได้เลยนะครับ ก็รวมค่าใช้จ่ายในการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด บาท แปดสิบสาม สตางค์ ถือว่าใช้เงินลงทุนน้อยมากเลยนะครับ สำหรับพ่อบ้านแม่บ้าน ต่อไปมาดูการคำนวณต้นทุนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าบ้างนะครับ ในการคำนวณต้นทุนนะครับสำหรับค้าขายสิ่งสำคัญที่จะต้องใส่ก็คือค่ายิวนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ แล้วก็จะมีแพคเกจจิ้งซึ่งในคลิปนี้นะครับตัวอย่างผมจะใช้เป็นขวดเพชรขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับ จะมีค่าแรงนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการทำผมตีคร่าวๆประมาณ สี่สิบห้า นาที นอกจากนี้ก็จะมีอื่นๆอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้นะครับผมกรอกขวดละ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับได้ประมาณ หก ขวดกับอีกนิดนึงนะตีไป หก ขวด ต้นทุนต่อขวดจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท เก้าสิบหก สตางค์มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับสมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์อ่ะสมมุติขายขวดละเท่าไหร่ดีขวดละ ห้าสิบ บาท จะได้กำไรต่อขวดนะครับ ยี่สิบ บาทนะครับอันนี้ผมมองว่าผมขาย หกสิบ บาท ผมขายได้นะก็จะได้กำไร สามสิบ บาทนะครับก็สำหรับเมนูนี้นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดบรรจุขวดนะครับเป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยนะเน้นความสะอาดเลยนะครับเวลาทำน้ำจิ้มนะครับบรรจุขวดขวดก่อนใส่ล้าง แล้วก็คว่ำให้แห้งก่อนนะครับจึงจะนำมากรอกไม่งั้นอาจจะทำให้น้ำจิ้มเราเสียได้ลองนำกลับไปทำดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับขอบคุณครับ